รถที่ขายดีที่สุดของบริษัท SOMYONG CARCENTER จะเป็นรุ่นไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER วันนี้เอารถที่ขายดีที่สุดของบริษัท SOMYONG CARCENTER มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับหลายคนนะครับที่มาแล้วนะครับ ก็ไม่ทันนะครับนี่มาแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะครับรุ่นนี้ที่หลายคนบอกว่านะครับมีเข้ามาแล้วเอามารีวิวให้ดูหน่อยนะครับตอนนี้นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็น TOYOTA HILUX REVO นะครับตัว E Z Edition เกียร์ธรรมดาปี 2019 เปิดราคาเลยนะครับคันนี้ขายเพียง 399,000 บาทรถปี 19 ดูตัว Z Edition อีกต่างหากนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากนะในราคานี้นะครับอ้าว คันนี้จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมพามาชมนะครับในรอบคันของตัวรถเขานะครับเนี่ยนะครับกระจังหน้านะครับก็จะได้เป็นนะครับตัวนี้นะครับ ดำเงานะครับตัวนี้ดำเงานะครับจะมีโครเมียมนะครับตัวนี้ สวยแบบนี้เลยนะครับตาไฟใสกริบเลยพร้อมใช้งานมากนะเนี่ยนะครับจะมีไฟตัดหมอกให้ครบเซตเลยนะครับถ้าตัว Z Edition นะครับปี 2019 ขึ้นมาก็จะมีโปร่งแบบนี้นะครับเนี่ยจะมีโปร่งแบบนี้นะครับโปร่งข้างแบบนี้นะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ล้อนะครับก็จะเป็นล้อแม็กอลอยโรงงานนะครับเนี่ย ยางเราเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะเต็มเปี้ยเลยนะครับดอกยางยังเต็มเปี้ยเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมครอบแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับเดี๋ยวพามาชมนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับ ล้อนะครับล้อหลังก็จะเป็น แม็กอลอยนะครับจากโรงงานเหมือนกันนะครับตัวนี้เราทำเป็นดำหน้าเงาให้สวยๆเลยนะครับ ทำให้ครบเซตแล้วนะครับตาไฟนะครับ ท้ายนะครับไฟท้ายก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับบอกไว้เลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับ เนี่ยมาพร้อมกับกันชนท้ายมีครบเซตเลยนะครับมือจับเปิดฝาท้ายก็จะเป็นครอบโครเมียมแบบนี้นะสีโครเมียมแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะ สวยกริบนะครับ มาดูนะครับรถของเราเดิมไหมนะครับเนี่ยนะครับ ไม่มีรอยขยับเลยนะครับไม่มีรอยย่นเลยนะครับไม่มีรอยย่นรอยชนสวยเดิมนะครับดูได้เลยนะครับแม็กไลเนอร์เรา ทำมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่พร้อมครบเซตเลยพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในของตัวรถคันนี้นะครับว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับเดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับของตัวรถคันนี้ภายในนะครับตัวนี้เบาะเขานะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายแดงสวยนะครับลงตัวมากนะครับคอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นออกคอนโซลสีดำนะครับ พวงมาลัยนะครับคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเพราะว่าเป็นตัว E นะครับ นะครับเนี่ยเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์6 speed นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถสวยมากนะคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัว E ก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับเนี่ยสำหรับต้องการ save น้ำมันนะครับวิ่งคิดว่าจะถึงจะไม่ถึงนะครับเนี่ย save น้ำมันไว้นะครับด้วย Eco Mode นะครับ Power Mode ก็เราต้องการเร่งแซงนะครับหรือต้องทำการทำความเร็วนะครับตัวนี้สามารถทำความเร็วได้ที่ Power Mode นะครับกดตัวนี้ขึ้นมานะครับรถก็จะวิ่งเร็วกว่าปกติครับตัวนี้ก็จะมีที่ใส่ของให้ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ดึงเบรกมือนะครับสวยกริบเลยนะครับโอ้รถคันนี้สวยมากนะครับเนี่ยนะครับอุปกรณ์ครบเซตนะครับตัวนี้ระบบ ภายในของเขาก็จะมีระบบความปลอดภัยก็จะมีระบบเบรก ระบบถุงลมนิรภัยนะครับล้อเนี่ยของเขาระบบเบรกของเขาเนี่ยจะเป็นระบบเบรกของ ABS นะตัวนี้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยให้3ลูกนะ คนขับได้2นะครับคู่นั่งคนขับได้1ลูกนะครับสวยกริบเลยนะครับอุปกรณ์ยังอยู่ครบเซตนะเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเดิมบอกได้เลยว่าดูแลดีนะดูแลดีมากนะครับเอาเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับห้องเครื่องคันนี้จะสวยขนาดไปชมครับมาเดี๋ยวผมพามาชมนะครับห้องเครื่องนะครับ รถเดิมเป็นยังไงนะครับเนี่ยนะครับผมการันตีเลยคันนี้เดิมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับเนี่ยนะครับดูจากคานหน้าของเขานะครับคานหน้าคานเดิมนะครับไม่ล้มไม่เอียงนะครับมีรอยเหล็กฝาค้ำกระโปรงนะครับบอกชัดเจนเลยว่าคันนี้ไม่เคยทำมาไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะครับคานหน้าของเขานะครับกริบเลยนะครับรูกลมต้องกลมนะครับรูเหลี่ยมต้องเหลี่ยมนะครับเนี่ยรหัสครบเซตนะครับ R L นะครับมีลูกศรชี้เข้าบอกชัดเจนเลยว่าตัวนี้ไม่เคยเปลี่ยนมาไม่เคยชนมานะครับระบบเบรกนะครับก็จะเป็นระบบเบรก ABS นะครับตัวนู้นนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับตัวนี้จะเป็นเพจนะครับดูได้เลยนะครับตรงรุ่นแน่นอนนะครับของเราไม่มียิงใหม่แน่นอนนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับเพจของรถเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับเครื่องนี้เครื่องรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ4สูบ16 วาล์วนะครับตัวนี้ก็ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบได้เลยนะครับลูกค้า นะครับรอผ่อนอย่างเดียวนะครับตัวนี้ทางของเราก็จะมีเข้าศูนย์บริการให้ครบเซตนะครับวันรับรถลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทนะครับรับรถฟรีดาวน์เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับบอกได้เลยนะครับคันนี้รถเดิมจริงๆนะครับไม่มีรอยขยับแม้แต่ ตัวเดียวเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็โทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 0984696699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการนะครับของเรามีบริการรับทำสัญญานอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับ ก็จะฟรีค่าจัดค่าโอนให้เหมือนเดิมนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดก็มีบริการจัดทำสัญญาให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ